โครงการอ่างเก็บน้ำรวม เจ็ด แห่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนึ่งในพื้นที่มรดกโลก และผืนป่าดงดิบผืนสุดท้ายของไทย กินบริเวณรวม สาม จังหวัดได้แก่นครนายกสระบุรี และนครราชสีมา ได้กลายเป็นโต้แย้งระหว่างชาวบ้าน เอ็น จี โอ และหน่วยงานภาครัฐจากความกังวลถึงผลกระทบที่ส่งต่อผืนป่าและสัตว์ป่า ชาวบ้านจำนวนมากต่อต้านโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำ เจ็ด แห่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หนึ่งในนั้นมีมูลนิธิสืบนาคเสถียร ซึ่งถือเป็นมูลนิธิด้านสิ่งแวดล้อมที่มีบทบาทมากที่สุดในประเทศไทย ได้ร่วมกันยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อคัดค้านโครงการทั้ง เจ็ด แห่ง
คือชาวบ้านที่ยอมรับไม่ได้คืออย่างส่วนมากครับ สมมตินะครับอย่างในกลุ่ม หมู่บ้านผมจะมีเก้าคุ้มนะครับ อย่างคุ้มเก้าเนี่ยจะอยู่ในโซนคลองมะเดื่อทั้งหมด ก็จะมีพื้นที่ทำกินเนี่ยทั้งอยู่ในคลองมะเดื่อ แล้วก็พื้นที่ที่ทางกรม ทางกรมป่าไม้จัดให้ ก็คือพื้นที่ป่าสามสิบมิยอ เขาก็จะอาศัยรายได้จากตรงนี้ครับ จากการทำกินทำสวนทำไร่เนี่ยครับ เพราะว่าอย่างค้าขายเนี่ย ปัจจุบัน ในคลองมะเดื่อเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่ใช่ช่วงโควิดนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ ชาวบ้านก็จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวตรงนี้ครับ ชาวบ้านนะครับที่ อาศัยช่องทางในคลองมะเดื่อเนี่ยทำมาหากินก็คือกระทบหมดครับ แล้วก็ สิ่งที่หมู่บ้านจะได้จะได้รับเนี่ยจากการสร้างอ่างเนี่ยก็คือน้อยมาก ตามที่ผมคุยคร่าวๆนะครับเขาก็จะเวนคืนที่บางจุดให้ แต่ว่าให้เป็นที่ราดทำเป็นแบบคล้ายๆกับที่ราชพัสดุให้ชาวบ้านได้เช่า ก็ผมคาดว่าครัวเรือนหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยตารางเมตรเป็นหนึ่งร้อยตารางวา ก็จะน่าจะได้แค่นั้นครับ ส่วนพื้นที่ทำกินเนี่ยเขาก็จะไม่มีอีกแล้ว
ซึ่งอ่างเก็บน้ำคลองบ้านนาเนี่ยเป็นโครงการของชลประทานภาคเจ็ดมานานแล้ว แต่เนื่องจากติดปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับว่า พื้นที่ที่จะก่อสร้าง มันอยู่ในเขตอุทยานเขาใหญ่ บางส่วน ตอนนี้สภาเกษตรกรจังหวัดนครนายกกับสภาเกษตรกรจังหวัด สระบุรี ก็หารือร่วมกัน ทำข้อตกลงร่วมกันในการผลักดัน อ่างเก็บน้ำของบ้านนาให้เกิดขึ้น เพราะว่า ได้รับประโยชน์ ทั้งสองจังหวัด พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ เห็นด้วยนะครับเพราะเป็นแหล่ง กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร ต่อไปก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว สามารถจะสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร นะครับในพื้นที่เป็นอย่างมาก นะครับทางสภาเกษตรกรเราก็จะผลักดันต่อไปเป็นธรรมดาครับที่จะมีผู้ที่ต้องคัดค้าน นะครับแต่เป็นส่วนน้อย ก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับในทุนที่ไปซื้อที่เพื่อจะทำรีสอร์ทที่พักอาศัยในเขต พื้นที่ที่จะก่อสร้างอ่างเก็บน้ำครับ ก็มีบางส่วนเท่านั้นอาจจะปรับ นะครับที่ประสานเนี่ยอาจจะปรับ ปรับรูปแบบให้เล็กลง เพื่อให้เดือดร้อนแก่ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงน้อยที่สุด ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ
มันมันไม่ได้ <laughs> เท่ากับว่าเราไปจำกัดพื้นที่ที่เขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะครับ เรื่องของการที่ สัตว์ป่าที่จะอยู่ได้อย่าง มีความสุขอยู่อยู่ได้อย่างอิสระตามธรรมชาติของเขาเองเนี่ยมันก็จะยิ่งลดน้อยลง มันก็เลยดูขัดกับความเป็นมรดกโลก ผมว่าเราเราสามารถที่จะจัดการน้ำ ในพื้นที่ที่อยู่นอก นอกเขตมรดกโลกนอกนอกเขตอุทยานยังมีอีกหลายวิธีที่จะทำได้นะครับ สิ่งที่ที่ทางเครือข่ายทำตอนนี้ก็คือให้ความรู้กับชาวบ้าน นะครับ แล้วก็ แล้วคือต่อไปก็คงจะเป็นชาวบ้านนั่นแหละที่จะต้องตัดสินใจว่าว่า สิ่งที่ที่เป็นของเขาเองเนี่ยเขาเขาจะเลือกทางไหนยังไง ในส่วนของของพื้นที่สระบุรีเองเนี่ยเราเราอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเองโดยตรง แต่ส่วนหนึ่งก็คือเราผูกพันกับเขาใหญ่ เราเราเราดูแลเราเรียนรู้จากเขาใหญ่เยอะแยะ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คืออยากจะปกป้องแล้วก็ทำให้ให้เขาใหญ่เนี่ยอยู่กับอยู่กับประเทศไทยอยู่กับพวกเราไป นานที่สุดอย่างนั้นมากกว่า
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์